สบายดีทำผู้ชมพบกับซ่องที่รับการจะมาพบกับอาารกินแดกแสกับพวกเขาเมือนี้เขาจะมากินกินอยังมีเป็ดเกาหลีกับซีดหนากมากกองเมืองหอนเลยเนาะกินถั่วกล้ามมมะ่วงงามกับพวกเขาโอ้ยเห็นมาแล้วเอาเด้ไมาเนาะอาหารเช้าเริ่มกินเลยบบบนี้เอาก่อนกินกับกินน้ำทำลายงาบกับ <Island. S 1> กินน้ำซุปดน้่งนั่นเอ้เหินโอ้ยสีอ่งงางงูเดี๋ยวมาเลียวเนาะเอามาแล้วกินแล้วเดี๋ยวมาเดี๋ยวกินมีเพชรกับซีดกินช่องห้องกับช่องเปิดไม่ก็ได้ลาคลิปแล้วคนยังมาเบิ่งแล้วก็วามาเบิง่งเด้อคอยติดตามกันซิด,ดย,ยืด,ดยบบๆเลยนะนี่ผักมากเก็บเป็นเสียบไปตีขี้ซีดตัวเนน้กมันปูเลยกินเนื้มันปูเลยมันปูซื้อมากินกักบเขาเลยค่ะ <laughs> เอาเผามันจำมันปูล้งเบิร์นเป็นไสองแถาแนวทางแถเาเห็นไหมแซ่บเป็นไขานี้ข้อนี้ไอิ้ก๊มมี่ไ้กินกมิโอ้โหสุดชุดเดียวผู้ชมขาบุมาขนาดยังไม่บมาไป็นข้อให้แต่ผู้ชม อ่าตัวแซ่บได้น้ำเน่ะได้น้ำเนาะได้น้ำมอ้ยชีเย็นๆแซ่บๆสุดยอดอีกตัวหมูหมูมูหมงามหมูมเนี่ยคือะมวงมงใครทุยะมูหมแก้มแดงแก้มแดงนี่เป็นแบบโบแมนเนาะฮึ่มฮซ้อนึ่งนต้องคุ้มค้ากันเจ็บหลายอย่างคำหมูำ ขันนี้ยังไงคั้นขั้นในโหมดกัดเลยนาบอกเนาะไม่ได้ถากับชิบะหรอกถ่ายคลิปแบบถ่ายเรารีวิวอาหารนี่นี่วันนี้ออกร้ายนี่เอาอีกบ่เพชรเนาะเอากับิบะหารีวิวอาหารแต่ละหมองต่ละมองในประเทศเราในสมนเขตท่านหนึ่งบอยเบิงม่มองนะขับขับมาชิบะรีวิวให้เบิ้งโะเตะบดบดเหกไปเลย ปูนี่บ่อเนี่ยปูนี่นะครับต้องกินกับขขาวนะมันติดแซ่บเนาะท่านผู้ชมมันแฉลบเนาะอ่าจำหรับมันแฉลบนะแซ่บเลยเนาะครับแซ่บบ่กทองคําเนี่ก็มีเย็นสบายเนาะแถวนี้แม่มีหมอกตกตึงทองคําก็ไม่เจอร์กับการแก้เนะมันแบบมิกเกอกันแน่กับทานรีวิวอาหารทานหลายอย่าง จนหนาวแบบลมพัดมากินทางก้างแสงหมอกแมนแมนจะบอกโมเมนไฟที่เขาเปิดเมื่อนี้เอาแอกมาเชิญมาทำสบายทีเอาไปหน่อนทีจบคลิปครับตั้มกันก่อนตั้มกันก่อนสิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องิลาบเป็นอย่างที่ใช่โยใช่โยใช่โยใ่ใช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 ่ซีเฮีอะไรกินตอนคำหนึ่งบิดคลิป ดอข,ขอกล่าวเข้ามาสบายดีขอบใจลำบุก